Kingdom Tarot นะคะอืม เราจะมาทำ random ต่อนะคะกับ อี พี ที่สามอ่าใน topic นะคะ True Love นะคะ True Love Random นะคะ อี พี ที่สาม ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะลงทั้ง หนึ่ง สอง สามนะคะเลือกดูได้เลยค่ะ หรือถ้ายังไงก็ ฟังทั้ง หนึ่ง สอง สาม ไล่ฟังเลยก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งในช่องของเรานั้นนะคะ เน้นนะคะการอ่านไพ่เน้นในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้คำแนะนำนะเจ้าค่ะ อืมขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะอ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า อ่า random นะคะ True Love อี พี ที่สามเนี่ยจะเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังบ้างนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานไพ่ที่ออกมาก็มี Ten of Swords นะคะ Seven of Cups Queen of Wands Three of Pentacles แล้วก็ The World นะคะ Death อ่า Page of Swords นะคะ Page of Wands แล้วก็ Ace of Swords แล้วก็ Two of Cups นะคะ แล้วก็เป็น Two of Wands อ่า The Star The Lover Justice แล้วก็ The World นะคะ ส่วน Oracle ก็มี อ่า Awareness นะคะ อ่า อ่า Sanctuary นะคะ Sanctuary แล้วก็ Magic Goddess นะคะ แล้วก็เป็น Let go of control issue นะคะ แล้วก็เป็น อ่า Heart Heart to Heart Conversation นะคะ To Love Yes Wedding โอ้เย่ แล้วก็ Meditation Bring Answer นะคะ Improve Health นะคะ แล้วก็ Wed Success โอ้เย่ ปรบมือเลยนะคะ สำหรับชาว E อ่า สำหรับ Random นะคะเอ่อ True Love อี พี ที่สามแหม่ มาดูสิคะ ทั้ง True Love ทั้ง Wedding ทั้ง Success Yes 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 แน่ ปรบมือได้ค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ ถ้า ถ้าไล่ time frame มาจาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะคะ ก็ ก็เหมือนจะไม่เกี่ยวแต่ค่อยคล้ายๆนะคะ แต่ว่า อี พี เนี้ยมันแบบ เลิศเลิศเลิศเพราะว่า Wedding มาอยู่ อี พี นี้พร้อมกับ True Love นะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าท่านใดที่รอนะคะ รอรอรอ แล้วก็หวังว่านะ อยากจะให้เขาคนนั้นเป็น True Love ของคุณ นะคะเออก็ อี พี ที่สามเนี่ย Success ค่ะ Success มาพร้อมกับ True Love มาพร้อมกับ Wedding นะคะ อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะ เรามาตีความกันนะคะว่า ไพ่ร้อยเรียงเรื่องราวอะไรให้เรารู้บ้างนะคะ ก็ มันก็จบแล้วนะคะ ยับไปแล้ว ยับเยินนะ ยับ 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 เอ่อ เขาก็บอกกับตัวเองว่าจบแล้วล่ะ อ่า จบแล้วล่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ นอนตายแอ้งแม้งแล้วแหละ เพราะมันจบไปแล้วเนี่ย แต่ทั้งที่บอกว่าตัวเองว่าจบ ทั้งที่บอกตัวเองว่าเจ็บ ทั้งเจ็บ ทั้งจบไปแล้วนะ แต่มันก็มีแรงดึงดูดเหลือเกินนะ คิดถึงเหลือเกินนะ อืม แต่ rebirth แต่ว่า Death บางทีมันหมายถึงการ rebirth อะค่ะ ความหมายบางทีเหมือนการจบเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ค่ะ จบเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ เหมือนเขาได้ตระหนักรู้ตื่นรู้แล้วค่ะ จากความเจ็บที่เขาทำให้มันจบนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เพศใดก็ดีนะคะ มันก็มียังรู้สึกว่ามันจบ รู้สึกว่ามันเจ็บนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ นอนแอ้งแม้ง แต่ก็ไม่วายที่จะฝันหาคะนึงถึงนะคะ หนุ่มผู้ อ่า เป็นดวงใจแซด อ่า ซิกแพคหนาๆนะ กล้ามเป็นมัดๆ หน้าใสๆนะ อ่ะ แล้วแต่นะคะ จะบรรยายไปนะคะ อ่า สาวเนื้อหอม หนุ่มเนื้อหอมนะ เออ คนถูกสเปคของเราคนเนี้ย ถูกใจใช่เลยเนี่ย มันเอาออกจากหัวไม่ได้ มันวนเวียนอยู่ในหัว อืม ทั้งที่บอกตัวเองว่ามันจบแล้วล่ะ มันเจ็บ ทั้งเจ็บ ทั้งจบ จบ จบ เจ็บ เจ็บ นะ นอนแอ้งแม้ง กรุไม่ทำอะไรแล้วล่ะ กรุไปไม่ไหวแล้วล่ะ มันจบแล้ว กรุจะไม่ทำอะไร แม้เขาจะดื้อดึงกับตัวเองว่ามันจบไปแล้วนะ ดื้อนะ นะ ดื้อดึง แต่ว่าในความที่มันเอาออกจากหัวไม่ได้ มันคิดถึงไม่วายนะคะ แล้วเขาก็ไปได้ตระหนักรู้ตื่นรู้นะคะ ไปเรียนรู้มาแหละ ไปท่องจักรวาลมาแล้วนะ อ่า คงจะไปลองมาหลายถ้วยแล้วล่ะนะ เออ นะ ก็เลยตื่นรู้ตระหนักรู้แล้วว่า จะเอาถ้วยกลับมาคืนให้ละนะ อ่ะ จะเอากรุจะเอาถ้วยกลับมาคืนให้เขาและนะ กูรู้ใจตัวเองและ อืม กรุไม่สามารถตัดใจจากเขาได้เลย มันคิดถึงไม่เลิกเลย นางในฝันหนุ่มในดวงใจของฉันเนี่ย ฉันมั่นใจแล้วแหละตอนเนี้ยนะ ว่าฉันจะเอาถ้วยกลับมาคล้องไว้ที่เดิมนะ เออ แต่กว่าจะมาได้นี่ก็ไม่รู้นะคะ ว่าไทม์ไลน์แต่ละคนจะเป็นยังไงนะคะ อ่า แต่ว่าในเมื่อเราเปิดเป็น random นะคะ ส่งพลังให้พวกคุณด้วย ไพ่ก็อวยให้ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาแล้ว อ่า แต่กว่าจะเขาจะตระหนักรู้จะตื่นรู้แต่ละคนนะคะ อ่า ว่าก็ใช้เวลาไม่เหมือนกันนะคะ ก็ขอให้เรา อ่าใช้ free will ของเราด้วยนะคะ อืม แล้วก็ dream board ไปด้วยค่ะ ดิฉันจะไม่สอนเรื่องอื่นนะคะ สอนแต่เรื่อง dream board อย่างเดียว ถ้าอยากจะได้อย่างเงี้ย นี่ wedding เนี่ย True Love เนี่ย เพราะกระบวนการของ True Love มัน มันไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบอะค่ะ แต่ดิฉันจะบอกว่าให้โรยกลีบกุหลาบนั้นด้วยมือของเราเอง ให้โรยกลีบกุหลาบนั้นด้วยศรัทธาของเราเอง ให้โรยกลีบกุหลาบนั้นด้วยหัวใจของเราเอง นี่ magic ของเราเนี่ย ให้คุณโรยเอาเลย ถ้าคุณมองว่าเขาใช่ มองเห็นเนื้อในของเขาว่าเป็นเพชรเป็นทอง มองเห็นแล้วว่า ถ้าไม่มีเขาหัวใจเหมือนมันอะเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะ เออ เหมือนมัน เหมือนอะไรนะ เหมือนส้อมที่มันไม่มีช้อนนะเหมือนตะเกียบที่มีข้างเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย magic ค่ะไล่เอาเลยค่ะนะ สร้าง dream board ไล่เอาเลยนะคะ นี่ เราจะไม่สอนอย่างอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกคุณว่า ไอ้ที่คุณชนกับตัวเองอยู่เนี่ยว่าเอาดีไม่เอาดี เอาดีไม่เอาดีเนี่ยนะเลิกชนกับตัวเองได้แล้วนะเออถ้าคุณมั่นใจคุณมาดู topic นี้นะ คุณมาดู random นี้นะ เอ่อ อี พี ที่สามเนี่ย คุณตั้งมั่นเอาเลยนี่ ยืนหยัดในศักดิ์ศรีของเราเลยนะ ยืนหยัดเอาเลยว่าเนี่ยโอ้ยฉันคู่ควร นี่คุณก็ไปท่องมาเหมือนกันแหละ คุณก็ตื่นรู้แล้วแหละเนี่ย เนี่ยอ่าแต่มีอารมณ์ของบางคนนะหลันลาอารมณ์ดี รอแบบอารมณ์ดีนะคะ อืม น่ารักเนี่ย energy เนี่ย แต่ energy รอแบบอารมณ์ดีเนี่ย ก็ ถ้าสมมุติว่านะ มันมีตัวแปรอยู่ที่คุณต้องถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีบาง energy บางท่านที่เข้ามาแล้วมั่นมั่นแล้วไม่มั่นใจ ไม่เชื่อว่าไอ้คนพวกเนี้ยนะ มันจะสามารถกลับมาได้ ไม่สามารถกลับมาแล้วจะไม่เหมือนเดิมอีก กลับมาแล้วจะไม่วนลูปกลับเหมือนเดิมอีกนะ ให้ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้โห Angel ของเรานะ อืม Angel Answer นี่จะดึงสติตลอดค่ะ นะ ถ้าใครที่บอกว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก นะ ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูบอกไม่ใช่หรอก เอาตามคุณนะคะ นะ Angel ของเราดึงสติตลอดนะคะ ส่วนใครที่มั่นใจว่าใช่แน่ ใช่แน่ มารอบนี้ต้องมั่นคง มั่นคง มั่นคงเนี่ยต้องชัดเจน ต้องชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนฉันไม่เอา เนี่ย รอบเนี้ยนะ อืม รอบนี้ต้องชัดเจนแน่นอน รอบนี้ต้องชัดเจนแน่นอน ท่องไว้ ท่องไว้ ชัดเจนแน่นอน เนี่ยนะคะ ก็นี่ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าท่านใดที่เข้ามายังมี energy เอาหัวชนตัวเองอยู่นะคะ เถียงตัวเองอยู่นะคะ เลิกได้นะคะ นี่ ให้มายืนหยัดในศักดิ์ศรีของตัวเอง เออ จะเอาคนนี้หรือเอาคนไหนก็ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แน่ นะคะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองค่ะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง รอค่ะ รอเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว รอเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว True Love ค่ะ นะ นี่ รอค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ รอเป็นเจ้าสาว เนี่ยเขาหันหัวเรือมาแล้ว เขาไปท่องจักรวาลมาแล้วค่ะ เขาไปตื่นรู้แล้วว่าถ้วยเนี้ย ไม่ควรจะเอาไปไหน ต้องเอามาคล้องไว้ที่เดิม เนี่ยหนักแน่นแล้วนะคะ มาแบบหนักแน่น เพราะว่ามันทนความคิดถึงไม่ไหว มันทนแรงดึงดูดไม่ไหว เนี่ย อืม มันเพ้อพบเริ่มเพ้อหาละเมอพบ เออ เอาภาษาไทยนะ เพ้อพบ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ เออ ละเมอเพ้อพบ เออ จริงๆเลยนะ ละเมอเพ้อพบ แม้ว่าจะรู้ว่ามันจบไปแล้ว แต่มันก็ยังอดไม่ได้ที่จะละเมอเพ้อพบ เออ นั่นแหละ อ่ะ คุณทองแดงมาอีกแล้ว นะ อ่ะ คุณทองแดงไล่ไปเลย อ่ะ ไม่เป็นไร คุณทองแดงมาแล้วมันจะหนุกนะฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ ถ้าท่านใดที่เข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ทะเลาะกับตัวเองว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก นี่ตีกับตัวเองว่าไม่หรอก ไม่หรอก มันไม่มีเนื้อเพชรให้ฉันเจียระไนหรอก ฉันแค่เข้ามาส่องท็อป เข้ามาส่องดูเฉยๆนะ ว่าตอนนี้มันอยู่ยังไงไปยังไงนะ ก็ให้ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะ ถ้าสิ่งเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก คำตอบนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นบอกคุณนะคะ อืม เพราะว่า angel บอกว่าตอบให้ไม่ได้หรอกนะ angel ไม่ตอบ angel บอกว่าเอาที่คุณ ถ้าคุณบอกว่าใช่มันก็ success แต่มัน success แน่ ถ้าคุณจะไปกับคนอื่น โอ้นางเจน โอ้ย ถ้าคุณบอกว่าคนนี้ไม่ใช่ เออ คุณก็ตั้งเป้าไปที่คนอื่นเลย นะ นี่ รักในศักดิ์ศรีของตัวเอง โอ้ย ทำไม angel เรานี่ นะ ให้สองทางตลอดเลย อืม ให้สองทางตลอดเลย นะ เออ ให้ดูแลตัวเอง โอ้ย น่ารักมากเลย เออ angel answer ของเราน่ะ อืม นะ answer angel หรือ angel answer วะเนี่ย งงแล้วบัดเนี้ย angel มาสองคนแล้วงงเลยทีเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ประตูวิวาห์นะ True Love มี ให้เชื่อตัวเองว่ามี มี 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 magic อยู่ในตัวเรานี่ สำหรับคนที่ไม่แน่ใจนะคะ สำหรับมันมีคนไม่แน่ใจอะค่ะ สำหรับคนที่ยังว่าเอาไม่เอา ใช่ไม่ใช่ เอาไม่เอา ใช่ไม่ใช่ เนี่ย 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 คนที่ไม่มี ไม่ชัดเจนกับตัวเอง อ่า ยูนิคอร์นก็บอกว่าให้ปลีกวิเวกนะ ไม่ว่า ไม่ว่า energy ไหนก็ช่าง ไม่ว่าคนที่รอ เพราะมันต้องรอค่ะ คนที่มั่นใจแล้วว่าใช่แน่ เนี่ย คนคนนี้แหละ ฉันก็เอาออกจากหัวไม่ได้ เหมือนเขาที่เอา เขาเอาฉันออกจากหัวไม่ได้ นะ มันจบไปแล้ว เขาก็เอาออกไม่ได้ ฉันก็ออกไม่ได้ ฉันแน่ใจว่าใช่แล้วนะ ขบวนการของการรอก็คือ นะ ยูนิคอร์นก็บอกต้องไปปลีกวิเวก ไปรับพลังงานนะ ฝึกสมาธิ อ่า ฝึกสมาธิ เนี่ย นะ หาคำตอบฝึกสมาธิ เออคำเดียวกันเลย เออ มาตรงกันเว้ย ฝึกสมาธิหาคำตอบให้แน่ชัดว่าใช่ไหม เนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็เดินหน้า หาคนอื่น บอกตัวเองว่าฉันคู่ควร ฉันต้องมีของฉัน ฉันต้องได้แต่งงาน กับคนที่ใช่ในวันที่ถูกของฉัน ฉันต้องมี true love ของฉัน ฉันมี magic ฉันเสกเอาได้ นี่ ถ้าคนไม่แน่นะ ถ้าคนที่มองว่าไม่ใช่นะ เออไอเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก โอ้ยมองไม่เห็น ไม่ไหว เออ ไม่ไหวหรอกไม่แน่หรอก ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกเนี่ย นางฟ้าก็บอกว่าทั้งยูนิคอร์นนะ ทั้งนางฟ้าด้วยมาตรงกัน ฝึกสมาธิ เนี่ย ฝึกสมาธิ ไปปลีกวิเวกไปรับพลัง ดินน้ำลมไฟ เสริมพลังตัวเองให้เข้มแข็ง นะ นั่งสมาธิแล้วหาคำตอบ เออ ใช้ magic ถ้าบอกว่าไม่ใช่ นี่ magic ในตัวเรา ยึดมั่นในศักดิ์ศรีแม่ตะกอเด็ดออกมานี่อ่านอย่างมั่นใจเลยนะ อืม ฉันคู่ควร ฉันคือพลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ นะ พลังงานแห่งความรักนะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้น มั่นใจ แต่ถ้ามั่นใจว่าเขาคือฉันคู่ควรกับเขา เขาคู่ควรกับฉันนะ ยึดมั่นในศักดิ์ศรีรออย่างเลอค่านะ เขาหันรัว เขาเนี่ยมั่นใจแล้วเขาจะกลับมาเนี่ยเขามั่นใจแล้วเนี่ย ก็รอค่ะ รอค่ะ แล้ว success ก็จะมา แต่ตอนที่รอเนี่ยดูแลตัวเองนะ มาพร้อมกันเลย ดูแลตัวเองนะ เออ ฝึกสมาธิดูแลตัวเอง ถ้าเป็น True Love ต้องทำประมาณนี้จริงๆค่ะ นะคะ ถ้า True Love เนี่ย มันต้องดูแลภายใน เพราะมันจะบอบช้ำมาค่ะ นะ ต้องดูแลภายใน ดูแลหัวใจตรงเองนะคะ อย่างดีเลยนะคะ แล้วเมื่อกลับมาถึงนะ นะคะ เออกระบวนการในการรอนะคะ อย่า control นะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ สถานการณ์ของ True Love เนี่ย กระบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดการเอง ขอให้เราปล่อยไปค่ะ อย่าไป control อะไร อย่าไปคาดหวังอะไรทั้งสิ้น อ่า เชื่อมั่นนะคะ แต่อย่าคาดหวังอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะกระบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะทำงานเองค่ะ นะคะ กระบวนการสิ่งทำงานเอง เราต้องปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ ปล่อยไปตามจังหวะนะคะ เราทำได้แค่ดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็เชื่อใน อ่า หัวใจ เชื่อในความพลังของตัวเอง เชื่อ ยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตัวเอง เชื่อในตัวเองว่าเนี่ย อ่า เชื่อในศักดิ์ศรี แล้วก็เชื่อต้องเชื่อในตัวของเขาด้วยนะคะ เนี่ย อ่า พรขอเข้าไป ปลีกวิเวกนะคะ นั่งสมาธิ อย่าไป control อะไรทั้งสิ้น อย่าไปคาดหวังปล่อยไป หน้าที่ของคุณคือนะคะ ฝึก แล้วก็รอ แล้วความ success จะมาถึงนะคะ ส่วนคนที่มองว่าไม่ใช่ก็มุ่งหน้าไปทางใหม่ค่ะ แล้วก็ต้องเติมพลังตัวเอง เชื่อในพลังของตัวเอง เชื่อในศักดิ์ศรี เชื่อในแรงดึงดูดของตัวเอง เชื่อในพรของตัวเอง นะ เชื่อในพลังแห่งหัวความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ใช้ขอพรค่ะ ขอให้ได้เจอ ได้เจอแน่นะคะ ถ้าคุณเข้ามาเลือกเด็กเนี้ย ถ้าคุณไม่เอาคุณก็ได้แน่เนี่ย มีมารอคุณอยู่ เนี่ย รอคุณ แต่มันจะมีกลไกของการรอ กลไกของจักรวาล ให้ไปดูแลตัวเอง ปลีกวิเวกค่ะ ปลีกวิเวกค่ะ เออ ก็คือไปรับพลังงานจากดินน้ำลมไฟ นั่งสมาธิ ฝึกสมาธิเนี่ย นะคะ เนี่ย แล้วก็เนี่ย เนี่ย อันมา มันมาตรงกันเลยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็รอค่ะ รอ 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 นะคะ อันนี้รอเหมือนกันนะคะ อืม รอ อย่าไปทำอะไร อย่าไป control ปล่อยไป แล้วความสำเร็จ แตนแตนแตนก็จะเกิดขึ้นนะคะ True Love ค่ะ จริงๆ ในกองเนี้ย สำหรับคนที่ยังไม่เจอนะ ที่มองว่าไม่ใช่ คุณก็จะเจอค่ะ ให้คุณมั่นใจในตัวเองเนี่ย มั่นใจ มั่นโหนก มั่นหน้า มั่นโหนก มั่นหน้าไปเลยว่ามีแน่ มีแน่นะ แต่นแตนแตนฉันมีแน่นะ เออค่ะ แต่คำแนะนำก็คือต้องนั่งสมาธิค่ะ เน้นมากเลยนะสำหรับกองที่ ชาวอ่ะ อี พี ที่สามเนี่ยค่ะ อี พี ที่สามนี่เน้นมากต้องฝึกสมาธิค่ะ เออ มาตรงกันเลย แล้วเราจะได้ สมองปลอดโปร่ง เราจะรู้ว่าคนนี้เป็นคน คนนี้หรือไม่หรือคนใหม่ ถ้าเป็นคนนี้ก็น่ะ น่ะ รอไป แต่ถ้าเป็นคนใหม่ก็เนี่ยมุ่งหน้าไป นะ ตั้งเป้า สร้าง dream board ตัวเองไปเลย สร้างความมั่นใจตัวเองไปเลยว่า ฉันมีแน่ ฉันมีแน่ เจอแน่ เจอแน่ ฉันมีแน่ แต่งแน่ แต่งแน่ นี่นะคะ อืม แต่ก็รอหน่อยนะคะ รอ นะคะ รออย่างมีหวังแต่อย่าคาดหวังค่ะ อย่าไป control กับสถานการณ์ ปล่อยให้เป็นไปตามวาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติค่ะ เพราะว่าถ้าเป็น True Love นี่ไม่ต้องกลัวค่ะ อืม มันไม่ง่ายหรอกนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ใช้หัวใจนะ โรยกุหลาบเอาเองเลย ใช้เนี่ย มีพรในตัวเองนี่ มี มีพลังในตัวเองค่ะ มีพร มี magic ในตัวเอง ใช้ไปเลย จะเอาคนใหม่หรือคนเก่านะคะ แต่มีตัวแปรแค่ว่า ช่วงที่รอให้ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลจักระตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี โดยการไปเสริมพลังธรรมชาติ การนั่งสมาธิสวดมนต์นะ เออ มาทางเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็รอ อย่าคาดหวัง นะ อย่าไป control อะไรทั้งสิ้นนะ เนี่ย อันนี้ก็ความหมายเดียวกันค่ะ คือการใช้สตินะคะ การฝึกสมาธิ แล้วก็รอจังหวะดูซิก ดู sense นะ ดูมันจะมี signal บอกเรา อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันก็มาเนี่ย นะ แล้ว success รออยู่ คนที่จะ เนี่ย คนนี้เนี่ย เนี่ย เขาไปตื่นรู้มาแล้วเนี่ย นะ เนี่ย เขาจะเอาถ้วยกลับมาให้ ถ้าเรามั่นใจว่าเขาเป็นเนื้อเพชรของเรา อุ้ย เกรด A เลยเนี่ย เกรด A เนี่ย มุ่งหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกรอเลยค่ะ นะ รออย่างมั่นใจโดยการไปเสริมนะ เสริม ทั้งภายในภายนอกอะค่ะ เสริมทั้งความงามภายในโดยการใส่พลังธรรมชาติ เสริมจิตวิญญาณให้เข้มแข็งเนี่ย เนี่ย นะ เสริมพลังให้หญิงเจ้าหญิงน้อยเนี่ย มีพลังในการที่จะดึงดูด ในการที่จะดูดเขาเข้ามา ในการจะดูดคนใหม่ เมจิกของเรามีเต็มตัวใช้ให้เต็มที่ไปเลยค่ะ สร้าง dream board ไปเลยนะคะ สำหรับคนที่จะไม่เอา หรือคนที่จะเอาก็ดี จะเร่งให้ time frame มัน สั้นเข้ามามันจบเข้าเร็วขึ้นนะคะ ใช้เมจิกของเราเนี่ยเร่งเนี่ย speed นะคะ โอ้มาเข้าทางดิฉันเลยนะคะ ดูแลตัวเอง แล้วก็รอ แล้วเนี่ยแตนแตนแตน success แน่นอนค่ะ อี พี สาม success แน่นอนนะคะ เออ เพราะฉะนั้นจะไม่ทำง่ายนะคะทำไว้แค่นี้แหละ แล้วก็ให้พวกคุณมาดื่มด่ำกับพลังงานนี้ไปสักระยะหนึ่ง เดือนหน้าค่อยมาทำใหม่เนี่ยทำทีก็เล่นมันนี่แหละ สาม อี พี พร้อมกันจะได้จบไปทีเดียวไม่ต้องรอ นี่มาแน่แน่แตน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 มาเลยนะคะ รับเอาเลยพลังงานนะคะ อืม แต่ถ้าไม่ใช่นะ เราคิดว่าไม่ใช่นะคะ มุ่งหน้าไปต่อไป อืม แต่นะคะสำหรับคนที่คิดว่าใช่แล้วเขากลับมามีคำแนะนำค่ะ ถ้ากลับมาเจอกันนะคะ ขอให้เปิดอกคุยกันนะคะ ขอให้พูดกันอย่างตรงไปตรงมากับบาดแผลที่เราเคยหยิบยื่นให้กันมานั้นนะคะ ขอให้เคลียร์กันอย่างสันติวิธีนะคะ อืม อืม มันเพราะเรา มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพราะเราไม่พูดกันตรงๆด้วยไหม มันถึงเกิดปัญหา อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้คำพูดด้วย การแสดงออกด้วย วาจาด้วย ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นแหละ ต้องใช้ให้มันนะคะ กลับมาเนี่ยต้องเคลียร์กันค่ะ อ่า ถ้าตอนนี้มันยังบ้องแบงบ้องแบงกันอยู่ แต่บางคนอาจจะปัญหาไม่เยอะอะ บ้องแบงบ้องแบง แค่ไม่ยอมพูดกัน เนี่ย ไอ้นี่เขาคิดว่าจบแล้วแหละ เนี่ย ไม่ยอมพูดกันได้แต่มโนคนเดียวเนี่ย ลองเปิด บางทีถ้าเปิดปากคุยกันนะ อาจจะจบเลยก็ได้ อาจจะแบบโอ๊ย เคลียร์ปุ๊บมาปั๊บเลย ใครจะรู้คะ นะ มันติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มันติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับ อ่า อี พี ที่สามนะคะ กับ อ่า Random True Love ของเรา Happy Ending แตนแตนแตนโดยการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ข้อคำแนะนำระหว่างที่รอ เพราะ time frame แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะปีหนึ่ง สองปี สามปี บางคนแม่งรอห้าปีลากยาวนะ ดิฉันเองก็น่าจะลากยาวประมาณห้าหกปีนะ เพราะดิฉัน อืม รอได้ค่ะ อืม ดิฉันรอแบบเลอค่าโดยที่ไม่ปลดล็อกอะค่ะ อืม บล็อกอยู่ไงก็อยู่งั้นแหละ ให้อภัยได้ค่ะ แต่ยังบล็อกอยู่เนี่ยแหละ ตัวฉันเองนี่แหละนะฮะ อืม ให้อภัยได้ ให้อภัยทุกอย่าง ถ้ากลับมานี่ยิ้มหวานเลยแหละ อ่า ตัวเอง คิดถึงจังเลย เนี่ย อีเจวะ แวะอี อืม อีเจวะ มึงเพิ่งมาเหรอ อะไรประมาณนี้นะ รออยู่นะ คิดถึงมากเลยรู้ไหม โอ้ย ถ้าเรื่อง เนี่ยรู้ นะ ถ้ามาถึงแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าตอนยังไม่มา มึงไปเอง มึงกลับเองหาทางมา กูปล่อยให้รูเดียว มารออยู่หน้าบ้านอย่างเดียวนะ พูดแล้วก็พูดอีก นะ เพราะว่าคิดอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ทำอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะเขาไปเอง จำ คนเราเจ็บมันก็ต้องจำ แต่ให้อภัยได้ไหมให้ได้ เออ แต่เจ็บมันก็ต้องจำอ่ะ เออ คนเรานะ เจ็บไม่จำเขาเรียกอะไรอ่ะ นะ เจ็บมันก็ต้องจำ ให้อภัยก็ให้อยู่ แต่มันก็จำอยู่ไอ้ที่เจ็บอะ นะนะคะ แต่ถ้ากลับมานี่หายหมดแหละ อืม เออคอมพิวเตอร์ลบจูบเหลือศูนย์เลยนะเริ่มกันใหม่อย่างสวยสดงดงามนะ อ๋อก็ดิฉันรู้กลไกจักรวาลนี่ รู้ว่าจักรวาลต้องการจะขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยอะไรรู้แต่ความที่เจ็บน่ะมันก็จำอยู่เท่านั้นแหละ นะแต่ให้อภัยได้ค่ะรอแบบเนี้ย รอแบบเลอค่าอย่างนี้แหละค่ะดีแล้วแต่คนที่ชนตัวเองอยู่ตอนเนี้ย นะหาคำตอบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคนที่ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เนี่ย ส่วนคนที่หลั่นล้านี่ไม่ต้องสบายละบายละมาก็เอาไม่มาก็ไม่เสียใจละนะ ไม่มาก็อยู่ได้ได้แต่ถ้าใช่ก็ดี ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรพร้อมที่จะ move on เออเนี่ยแหละเนี่ย ได้หาคำตอบเลยค่ะแล้วก็ชัดเจนไปเลยนะคะชัดเจนอ่าไปเลย จะไปหน้าอืม จะ อ่าจะรอหรือพอแค่นี้แต่พอแค่นี้เดินหน้าได้ค่ะเนี่ย True Love รออยู่ Wedding รออยู่นะคะดูแลสุขภาพตัวเองยกเครื่องใหม่นะยกทั้งข้างในข้างนอกเออข้างในก็ไปรับพลังงาน นะนั่งสมาธิสวดมนต์มันก็จะสวยจากข้างในออกมาข้างนอกข้างนอกถ้ามีทุนทรัพย์ก็ไปยกใหม่เลยค่ะนะ เออถ้ามีทุนทรัพย์ไปยกเลยตาสองชั้นจมูกโด่งโด่งอุ้ยปากกระจับ ทำไปเลยค่ะเพื่อความสุขของเราโอ้ย ถ้ามีทุนทรัพย์ทำไปเลย นะเออมันจะได้สวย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 กลับมานี่ตาค้างเลย ตะลึงเออ ไปไหนไม่ได้แล้วรอบนี้ตายคาอกเลยแบบนั้นนะตายคาอกเลยแบบเนี้ยนะ จริงๆตายคาอกเลย success นะคะ เออนะยกมันทั้งข้างในข้างในก็นั่งสมาธิสวดมนต์ทำโปรแกรมจิตนะสร้างจิตดึงดูดรักแท้มหัศจรรย์แห่งรักแท้ของเรานะเออ เราลงไว้ใต้คลิปให้นะคะนะ จะขึ้น time machine ทำ dream board นะก็มีให้ค่ะฟังตาที่สามเปิด นะจักระโอ้ยได้หมดเลยนะคะเออ อืมนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า อ่า อี พี ที่สามนี้จะสร้าง แรงฮึกเหิมให้กับพวกท่านที่รอคนเก่านะที่อยากเจออ่า True Love ได้อย่างอืมพอประมาณนะคะพอประมาณเพราะว่ามา True Love มาคู่กับ Wedding นะคะ Success มาพอประมาณนะคะที่เหลือเป็นหน้าที่ของเราค่ะ คนจะเอาคนจะไม่เอาอยู่ที่เราค่ะ เป็น free will ของเราค่ะนี่นี่ศักดิ์ศรีของเราเดินหน้าก็มีคนนี้ก็ได้เอาอย่างนั้นเลยค่ะนี่นะมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะมั่นหน้ามั่นโหนก คำนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าหญิงน้อยเนี่ย ฝึกเนี่ยให้สมาธิให้พลังเจ้าหญิงน้อยเติมเข้าไปโอ้ยจะเอาเท่าไหร่คะ อืมเออการงานการเงินความรักเรียกได้หมดเลยค่ะนี่เมจิกอยู่กับตัวโอ้ yes นะคะสำหรับ อี พี ที่สามนะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก น่ารักจริงๆ เอฟ ซี ของ Miracle Kingdom Tarot นี่เกรด A บวก โอ้ย กลับไปนี่กอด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 นะ ยอด follow นะคะ หนึ่งแสนเมื่อไหร่จะกลับไปกอดเลยค่ะอ่า เออ จะบอกล่วงหน้าเลยนะ เออ นะ จริงๆเลย น่ารักกันขนาดนี้ไม่กอดได้ไง เออ จริงๆเลยขอบคุณจริงๆนะเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ